นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับคาบนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์นะคะ สัญลักษณ์ของแรงลัพธ์นะคะ เป็นลักษณะของลูกศรชี้นะคะ เป็นลักษณะของลูกศรชี้ แล้วก็มีตัวเลขระบุด้วยว่ามีขนาดเท่าไหร่กี่นิวตันนะคะ ตรงนี้ยกตัวอย่างคุณครูเขียน แปดสิบ นิวตันนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้มีความหมายว่าอะไรเรามาดูกันนะคะ ก็คือแรงอันนี้นะคะมีขนาด แปดสิบ นิวตันนะคะ นิวตันเป็นหน่วยของแรงนะคะ ก็เหมือนกับหน่วยของเงินไงคะ ที่มีหน่วยเป็นบาท หน่วยของความสูงมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ความสูงความยาวเหมือนกันนะคะ เป็นเซนติเมตร หน่วยของน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ นิวตันเป็นหน่วยของแรงนะคะ ซึ่งในข้อนี้คือเท่ากับ แปดสิบ นิวตันนะคะ แล้วก็ แรงนี้นะคะจะมีทิศทางไปทางขวามือ เพราะว่าสัญลักษณ์มันชี้ไปทางขวามือ ถ้าสมมุติว่าสัญลักษณ์ชี้ไปทางซ้าย แปลว่าแรงนี้มีทิศทางไปทางซ้ายนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะเอ่อตอนแรกให้เราดูเส้นข้างล่าง เส้นตรงข้างล่างที่ครูตีเส้นนี้นะคะ แทนแทนพื้นผิวราบนะคะ พื้นผิวราบ แล้วก็มีกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่คุณครูเขียนไว้นี้นะคะ แทนวัตถุนะคะ วัตถุคืออะไร วัตถุก็คือสิ่งของที่เราเอามาใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ แรงที่หนึ่งที่มากระทำต่อวัตถุมีขนาด ห้า นิวตัน มีทิศทางไปทางขวามือนะคะ แล้วก็แรงชนิดที่สองนะคะ มีขนาด สอง นิวตันนะคะ ที่กระทำไปในทิศทางด้านซ้ายมือนะคะ ที่เราได้ทำความเข้าใจในเรื่องของสัญลักษณ์ของแรงกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาหาแรงลัพธ์กันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าแรงลัพธ์นั้นนะคะก็คือผลรวมของแรงที่มากระทำต่อวัตถุตั้งแต่สองแรงขึ้นไปนะคะ ความหมายตั้งแต่สองแรงขึ้นไปก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นบางข้ออาจจะเป็นสองแรงสามแรงสี่แรงนะคะ ทีนี้วิธีการหาแรงลัพธ์เราก็เอาแรงย่อยๆมาบวกกันทั้งหมดก็จะเท่ากับแรงลัพธ์นะคะ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ คุณครูได้แยกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งตามนี้เลยนะคะ แรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้นนะคะ มีทิศทางเดียวกันนะคะ มีทิศทางเดียวกัน วิธีการหาแรงลัพธ์นะคะ วิธีการหาแรงลัพธ์สูตรของมันก็จะเท่ากับแรงที่หนึ่งบวกกับแรงที่สองก็มีค่าเท่ากับกี่นิวตันก็คือค่าของแรงลัพธ์นะคะอ่ะบางคนนะคะนึกภาพไม่ออกคุณครูเอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในกรณีแรกนะคะอ่ะเรามาดูรูปกันนะคะ เรามาดูตรงเส้นข้างล่างก่อนนะคะ เส้นข้างล่างตรงนี้นะคะ เป็นอะไรนะ เป็นพื้นราบนะคะ เส้นตรงตรงนี้เป็นพื้นราบ แล้วก็มีกล่องมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้แทนวัตถุนะคะ แทนวัตถุอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้มีแรงสองแรงมากระทำเห็นไหมคะ แรงที่หนึ่งมีค่าเท่ากับแปดนิวตัน แรงที่สองมีค่าเท่ากับห้านิวตัน เห็นไหมสองแรงแล้วสองแรงนี่ ชี้ไปทางเดียวกัน ก็เข้าประเด็นกรณีที่หนึ่งนะคะสองแรงมากระทำในทิศทางเดียวกัน วิธีการหาแรงลัพธ์ก็จะเท่ากับแรงที่หนึ่งบวกกันบวกกับแรงที่สองก็หมายความว่าเอาแปดนิวตันมาบวกห้านิวตัน เพราะตรงนี้เป็นค่าตรงนี้นะคะที่คุณครูระบุในโจทย์ตอนแรกห้าบวกเอ่อแปดบวกห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสิบสามนิวตัน แล้วอย่าลืมนะคะที่คุณครูบอกตอนแรกว่าแรงเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ที่มีทั้งขนาดและก็ทิศทาง เวลาเราหาแรงลัพธ์เนี่ยเราจะต้องบอกด้วยว่าแรงขนาดเท่านี้ชี้ไปทางไหนนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ แรงมีทิศทางชี้ไปทางขวามือนะคะ โอเคค่ะ ผลของแรงลัพธ์จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น โอเคสำหรับกรณีที่หนึ่งนะคะ เข้าใจนะคะ ไปนะคะ เรามาดูกรณีที่สองกันต่อนะคะเอ่อกรณีที่สองแรงที่มากระทำนั้นนะคะ สวนทางกันหรือว่ามีทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ สูตรของการหาแรงลัพธ์นะคะ ก็จะเท่ากับแรงที่หนึ่งลบแรงที่สองนะคะ ผลลบที่ออกมานั้นนะคะ คือค่าของแรงลัพธ์นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างนะคะ กรณีที่สองอ่ะดูรูปเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เส้นตรงข้างล่างนี้แทนที่พื้นผิวราบนะคะ แล้วก็กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้แทนวัตถุนะคะ ทีนี้มีสองแรงมากระทำนะคะ แรงอันที่หนึ่ง ห้า นิวตัน แรงอันที่สอง สอง นิวตัน เห็นไหมคะ ทั้งสองแรงมีทิศทางสวนทางกันหรือหรือว่ามีทิศตรงกันข้ามกันนะคะ วิธีการหาแรงลัพธ์ก็จะเท่ากับแรงที่หนึ่งลบนะคะ ลบนะคะ ไม่ใช่เครื่องหมายบวกอ่ะ แรงที่หนึ่งลบแรงที่สองนะคะ ทีนี้แรงที่หนึ่งเราก็แทนค่าจำนวนแรงที่มีค่ามาก แล้วก็ลบด้วยแรงที่สองที่มีค่าน้อยกว่านะคะ ก็จะเท่ากับห้านิวตันลบสอง นิวตันคำตอบคือสามนิวตัน ถามว่าแรงสามนิวตันนี้มีทิศทางไปทางไหน ในเมื่อมันสวนทางกัน หลักการก็คือทิศทางผลลัพธ์ที่ออกมานั้นนะคะจะจะเอ่อเป็นทิศทางเดียวกันกับค่าแรงที่มากกว่าตอนแรกนั่นก็คือห้านิวตัน ก็แปลว่าชี้มาทางนี้ โอเคนะคะ เข้าใจค่ะ